เอาสีม่วงมาครับตัว J ตัว K เอาแล้วได้โอ้โหได้ตัว K โอ้โห เอาว่ะเสียดายตัว J ไม่ลง เกมสาวถ้ำสาวใจนะเพื่อนนะกับทุน99หรือทุนไม่ถึง100นะ เดี๋ยววันนี้ขอจัดไปที่เริ่มต้นไป เบส50 บาทแล้วกันนะ อ่ะ โอ้โห เอา ลองเบสสัก40แล้วกันนะเพื่อนนะ เอาแบบให้มันเหลือ ให้มันเหลือหมุนนิดนึงก็ได้ อ่ะ10 บาทแล้วกันนะเพื่อนนะ โอ้โหสงสัยถูกจะโหลกับ10 บาทนะเพื่อน ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไม่เข้าไม่มาเลยนะเพื่อนนะ133 บาท ไปต่อครับ ตัวคิว สวยครับ มาต่ออีก181นะเพื่อนนะ118มาต่ออีกตัว A สวยครับ220นะเพื่อนนะ เอาแล้วลุ้นฟีเจอร์ครับสภาพนี้ไม่น่าลงนะเพื่อนนะถ้าลุ้นนะ โอเคครับไม่ลงเหมือนเดิม ไปต่อที่เบส50 บาทแล้วกัน โอ้โห225ครับแล้วสีน้ำเงินมาต่อไหมแถวแรกโอเคสวยครับโอ้โห เอาว่ะ210 บาทนะเพื่อนนะ เรียบร้อยครับเงินรางวัลเมกานะเพื่อนนะ2,060นะ ลุ้นกันไปยาวๆตัวเค ลงมาครับสีแดง795ครับสวยงาม มันซื้อเบสเท่าไหร่ได้วันนี้ซื้อเบส50ได้ผมก็อยากลองซื้อสักรอบเลย เอาไหม เดี๋ยวถ้าจะลองสักแบบว่าเบส20 บาทแล้วกันนะเพื่อนนะแต่ผมซื้อไปสัก1,000แล้วกันเบส20 บาท ดูสิว่ามันจะ ได้หรือเปล่านะเพื่อนนะเบส20 บาทนะ ไปจัดไปครับในวันนี้2,400ครับ มีอยู่2,400นะเพื่อนนะ ตัว A เข้าครับ204 บาทนะเพื่อนนะแล้วสีเขียว มันได้แค่368เองว่ะ ไปครับในวันนี้ ตัว A สวยงามครับ40 บาทไม่ลงต่อนะเพื่อนนะ เอาไว้ในวันนี้144เอาแล้วครับ168เข้ามาแล้วมาต่ออีก128นะ ได้สุดน่าจะคูณ18ครับน่าจะหยุดที่คูณ18ละ โอ้จบจัดเพื่อน น่าจะ ได้เท่านี้แหละคูณ18อ่ะ848 บาทครับเงินรางวัลรวมนะ เดี๋ยวขอจัดไปที่เอาสักเบ็ด400ได้ไหมสักรอบไป <laughs> วันนี้ขอตั้งแบบ20,000 30,000ไหวเลยนะครับ ไม่มาครับตัว J นะ ไปครับจังหวะนี้ เลข10ไม่ลงครับ สีม่วงมาครับตัว J ตัว K เอาแล้วได้โอ้โหได้ตัว K โอ้โห เอาว่ะเสียดายตัว J ไม่ลงครับเงินรางวัลก้อนโตเข้ามานะเว้ยนะ10,820 บาทโอ้โห เอาว่ะ ไปต่อครับ360เข้ามา ต่ออีก120เดี๋ยวเพื่อนนะได้10สวยงามครับ240 บาทแล้วตัว J ตัว K โอ้โห 15,000โอ้โห เอาเรื่องเพื่อน เงินรางวัลเมกาครับ16,000เข้ามานะเพื่อนนะ โอเค